ไป การโรงแรมจะถามนิดนึงว่ารู้จักอาจารย์ท่านนี้ไหมครับ เคยเห็นที่ไหนบ่อยๆครับ อ๋อเห็นแถวไหนครับ
หน้าวิทยาลัยค่ะตอนมาเข้าแถว
ตอนเช้าอ๋อแสดงว่าหนูต้องเข้าห้องปกครองทุกวัน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ นักเรียนถามหน่อยนี่รู้จักอาจารย์คนนี้ไหม
ไม่รู้จักครับผม
ไม่รู้แล้วเคยเห็นไหมครับ
เคยเห็นครับ
เห็นที่ไหนครับ
หน้าทางเข้าวิไลครับ
เคยเห็นหน้าไหม แล้วเห็นที่ไหนบ่อยๆ ตรงไหนอะตรงนู้น ที่สแกนนิ้วเคยเห็นที่ไหน
เคยเห็นตรงที่สแกนนิ้ว
ตรงที่สแกนนิ้ว
ตรงหน้าวิไล
หน้า แถวหน้าประตูเลย
ตอนเข้าแถวบ้างแถวหน้าเสาธงข้างหน้า
ห้องปกครอง ตรงสแกนนิ้วครับ
อยู่หน้าเสาธงหน้าวิไลค่ะ
หน้าวิไลครับ
หน้าโรงเรียนหน้าวิไลค่ะ
ท่านอาจารย์พันศักดิ์นั้นทำงาน ตั้งแต่เช้านะครับเริ่มตั้งแต่ที่ท่านเห็นนะครับมารอนักเรียน เข้า บริเวณหน้าวิทยาลัยนะครับท่านก็จะตรวจตราดูความเรียบร้อยของนักเรียนแล้วก็ให้ คำปรึกษาแนะนำนะครับให้นักเรียนไปกับคนที่ไม่เรียบร้อยเนาะ ทุกวันศุกร์ท่านก็จะมาอบรมสั่งสอนนะครับให้กับนักเรียนสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะบริเวณหน้าสาขาวิชาเนี่ยเป็นประจำซึ่งอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับ
ผมไปยืนอยู่หน้าวิทยาลัยก็ อย่างน้อยที่สุดก็ นักเรียนลงรถมาก็แนะนำนะครับ ตรงไหนผิดตรงไหนไม่ถูกต้องการแต่งกายระเบียบหรือแม้แต่การข้ามถนนการใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็บอกว่าการเดินข้ามถนนเนี่ยระมัดระวังหน่อยนะครับแล้วก็ได้ทักทายกันคุยกันนะครับ
ผมประทับใจในตัวอาจารย์พันศักดิ์ครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น เทศกาลไหนๆ อาจารย์พันศักดิ์เขาก็จะมาทำงานทุกวัน ไม่มีวันหยุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือสงกรานต์นะครับหรือแม้กระทั่งวันเสาร์อาทิตย์ในบางครั้งนะอาจารย์พันศักดิ์ถ้าเกิดมีหน้าที่ที่รับมอบหมายนะครับอาจารย์พันศักดิ์เขาจะมาทุกวัน นะครับถือว่าเป็น แบบอย่างในเรื่องของความรับผิดชอบที่ดีมากๆเลยครับ
ต้องไปพบกับผู้นำชุมชน นายกเทศมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอ เพราะนั้น ในการที่จะไปพบกับบุคคลดังกล่าวเนี่ย จุดแรกเนี่ยเราต้องตั้งกรอบการทำงานไว้ก่อนว่าเราจะไปปรึกษาเรื่องอะไร ในการเจรจา คือหนึ่งต้องระมัดระวังหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าโครงการที่ วิทยาลัยจะไปทำกิจกรรมนั้นๆเนี่ย ต้องไม่ขัดต่อ ความรู้สึกของคนในชุมชนที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่ง เวลานัดแล้วขอให้ตรงเวลา สองเรื่องชื่อและก็เรื่องกิจกรรมที่เราจะไปพูดนะครับ ครั้งแรก รับราชการเนี่ยผมรับราชการที่วิทยาลัยสาพัฒน์ช่างชลบุรีนะครับเมื่อปี 2526 นะครับ แล้วก็รับราชการอยู่ที่นั่นปีหนึ่งพอปี 2527 นะครับก็ย้ายมารับราชการที่วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะครับ จากที่เราเข้ามาเป็นครูเนี่ยนะครับ เดิมแรกทีเดียวผมว่าประมาณสัก5 ปีนะช่วงนั้นอาจจะเป็นได้แค่คนสอนหนังสือนะครับ ความเป็นครูอาจจะไม่ 100% แต่หลังจากที่เราอยู่ไปนานๆเราเห็นว่า นักเรียนนักศึกษาเนี่ยนอกจากที่ว่าเราจะสอนให้เขาเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็อยากให้เขาเป็นคนดีด้วย จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมาก็หมายถึงว่าให้เราทำในสิ่งที่เราเห็นว่าดีแล้วเนี่ยนะครับ ให้ทำต่อไปถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นนะครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กมา แม่ผมเนี่ยอยากให้ผมเป็นครูนะครับเพราะนั้นการที่ผมได้มาเป็นครูนะครับผมก็ถือว่าผมได้ทำสำเร็จแล้วได้ตอบแทนบุญคุณของแม่แล้วก็คุณแม่ก็ชื่นใจนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผม ภูมิใจมากที่สุดก็คือการที่ได้เป็นครูตามที่ คุณแม่ต้องการนะครับ อยากให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนที่มาเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบเนี่ย ให้ตั้งเป้าหมายของตัวเองเอาไว้แล้วก็ก้าวไปสู่เป้าหมายตรงนั้นให้มากที่สุดนะครับ
รักและเคารพอาจารย์พันศักดิ์เสมอนะคะ เป็นพี่ชายที่ดีค่ะ ให้ความรู้ช่วยแนะนำในการแก้ปัญหาการเรียนการสอนนะคะ
ในโอกาสที่ อาจารย์บรรศักดิ์และอาจารย์ปัญญาเกษียณอายุราชการนะครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขในการพักผ่อนหลังเกษียณนะครับ
นี่ ถ้าพูดถึงปัญญาเนาะ ในครั้งแรกที่พบกัน ติ๊กว่าไง
ก็หล่อมากเลยนะเข้ามากลุ่มเนี่ย
ใช่ หล่อมาก
เด่น
ริชาร์ดเกียร์ยังไงอย่างนั้นเลย
เด่นกว่าคนในกลุ่มทุกคนเลย
เด่นกว่าคนในกลุ่มใช่นะคะแล้วเป็นไงใครๆก็เนาะชอบนะสาวๆนะ
เนาะ สาวๆในกลุ่มนะฮือใช่
ฮือฮากัน ปัญญาเป็นคน สุขุมเนาะแรกๆที่เห็นเนี่ยเพื่อนจะอบอุ่นใช่สุขุมแล้วก็ไม่เคยปฏิเสธเพื่อนเนาะ
อบอุ่นนะ ใช่ไม่เคยมีคำถามว่าทำไมต้องเป็นเขามีอะไรเดือดร้อนก็ลงที่เขาเขาไม่ว่าอะไร ขออะไรความช่วยเหลือเขาก็ให้
เพื่อนๆก็จะชอบเรียกริชาร์ดเกียร์ หน้าตาเหมือนดารา ฝรั่งคนหนึ่งนะครับก็ ในปัจจุบันนี้ก็ยังหล่ออยู่เลยนะครับอาจารย์ปัญญาก็เป็นนักดนตรีด้วยเป็น sound engineer ด้วยเป็นคนที่ พูดน้อยต่อยหนักนะครับการทำงานนะครับค่อนข้างมุ่งมั่น
เขาจะถมว่าเป็นไอดอลทางด้านไอที จะบอกเรียกเป็นว่าเป็นพ่อมดไอทีก็ได้คนหนึ่งแต่เขาสามารถที่จะ เขียนโปรแกรมพื้นฐาน เอามาใช้สำหรับงานกระจกอลูมิเนียมของเขาเนี่ย
เริ่มมาจากเป็นคนที่ชอบทำงานช่างนะแล้วก็ชอบทำงานเกี่ยวกับ ทักษะ เกี่ยวกับ อาชีพต่างๆแล้วก็เลยมีความคิดว่า สิ่งที่เรามีอยู่ในตัวก็คือความถนัดเกี่ยวกับการปฏิบัติอะไรต่างๆเราเก็บไว้หรือเราไปทำงานบริษัท ก็คงใช้งานได้บางส่วน ก้าวแรกก็มีความคิดแค่นี้ก็เลยอยากเป็นครูแล้วก็ สมหวังตามที่ตั้งใจ บรรจุครั้งแรกที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนะครับ ประมาณปี 2526 จากนั้นก็ได้มีโอกาสมา ทำงานที่วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ แผนกเครื่องเชื่อมโลหะ ก็ในปีเดียวกันครับ ใช้หลักของการสอนแบบสาธิตนะครับทำงานให้นักศึกษาเนี่ย ได้ ฝึกปฏิบัติตามที่ครูทำให้ดูก่อนในเบื้องต้น จากนั้นก็ จะให้นักศึกษาเนี่ยทดลองทำจากใบงานจาก สิ่งที่ครูวางแผนไว้นะครับ อันดับแรกก็คือมีความตั้งใจ ที่จะทำตามสิ่งที่เราคิดว่า จะเกิดประโยชน์กับสังคมกับ โรงเรียน นะครับ หรือกับตัวเอง ด้วยความสุจริต คิดดี พูดดีทำดี ก็ง่ายๆสั้นๆแค่นี้ สำหรับ รุ่นน้องนะครับที่เข้ามาเป็นครูอาจารย์ใน วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบก็ อยากให้ มีความศรัทธานะครับมีความรัก มีความศรัทธาในอาชีพครู นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือมีความรักเมตตาต่อลูกศิษย์เหมือนลูกเหมือนหลานที่เขาทำผิด เราก็จะ สามารถที่จะอบรมสั่งสอนให้เขาเป็นคนดีได้ในอนาคต อีกอันหนึ่งก็คือมีความจริงใจนะครับต่อเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานในวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ ประทับใจทุกคนนะครับไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็มีความรู้สึกอบอุ่น ให้ความช่วยเหลือหรือว่า ดูแลนะครับในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวกับ เรื่องส่วนตัวบางครั้ง ขอให้นักเรียนนักศึกษาที่จะเข้ามาเป็นช่างเนี่ยจะต้องปรับทัศนคติของตัวเองให้เหมาะสมกับความเป็นช่างนะครับบางครั้งก็อาจจะต้องมี สกปรกมีเหนื่อยมีร้อนมีหิวอะไรพวกนี้ก็ ต้องมีความอดทนนะครับ ในเรื่องของการฝึกงานเรื่องการปฏิบัติงาน อย่างอื่นก็คง ทำดีอยู่แล้วนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่
อยากจะให้ นอนหัวค่ำ ดูแลสุขภาพ ให้แข็งแรง นะครับตลอดไปขอให้พรให้ มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณครับ
มีความสุขกับครอบครัว นะครับ ก็หวังว่า เราก็ยังพบกันอยู่เช่นเดิมนะครับ
รักเพื่อนเนาะ แล้วก็ขอให้ชีวิตปัญญาหลังจากนี้เนี่ยมีความสุขสุขภาพแข็งแรง และเราก็จะนัดเจอกันบ่อยๆนะ
สำหรับติ๊กก็ขอให้ปัญญามีสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆแล้วมีอะไรก็คิดถึงเพื่อนเพื่อนไม่ทิ้งกันแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่งจะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใครปลอบใจสักคน
ในวันที่โลกลางความหวังให้ว่า ขาดหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เลิกต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้ามาไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผา กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห่งทาง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห่งทาง